มาพี่ก็จะแชร์ให้น้องๆ สำหรับช่างมืออาชีพเฮาทุกคนนะ เฮ็ดงานได้คล่องได้เร็ว เพราะอิหยัง บางทีลูกค้านั่งคอยเฮาหลายเนาะ มันสิซ้า มางึกมางากอยู่บ่ลูกหล่า อันเขาสิให้พรีเซนต์กิ๊ฟตัวนี้เนาะ อันนี้มันสองตัว 100 กว่าบาทเนาะลูกหล่าเนาะ เอาเสียบลงไปปั๊บจังซี่ อ่ะ เสียบแล้วบัดนี้ อ่ะ เพราะว่าผมอีน้องหล่าเฮา ลูกค้าเฮามันบ่ได้หยิกฮอดโคน มันฟูซื่อๆ ก็แบ่งผมประมาณสักประมาณ 2 เซนได้ค่ะ แต่ละชั้นนะคะ แต่ละชั้นนะคะ อ่ะ แล้วก็บิดนะจ๊ะ บิดลงไป พาดปุ๊บไปจังซี่เลยน้องหล่า ปั๊บ นี่เห็นบ่ อุ้ย ง่าย อ่ะ บ่ต้องกิด บ่ต้องล้างกิ๊ฟหลายตัวนะ อ่ะ ปึ๊บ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  อ่ะ แบ่งชั้นมา ปั๊บ ไปเลย เห็นบ่ อ่ะ กี่ชั้นแล้ว สามชั้น สี่ชั้นนี้แล้ว อ่ะ ไป ต่อ ต่อไป ต่อไป เวลาเฮาเอาลงมา สิลงมาจังใดน้องแอน มาเบิ่งเด้อ เวลาเฮ็ด น้องสิได้เฮ็ดงานง่าย อ่ะ จังซี่ อ่ะ เห็นบ่ ปึ๊บ เห็นบ่ หางหวีเฮาบ่ต้อง อ่ะ อันนี้ชั้นที่หนึ่งแล้ว เห็นบ่ เวลาน้องลง น้องก็แค่เอาหางหวีหรือหางแปรงที่น้องน่ะสะกิดมันลงมาจังซี่ แล้วก็สะกิดมันลง สะกิดมันลง ง่ายจ้ะ
Enie มอลล์ รวมทุกสิ่งที่ร้านเสริมสวยต้องการ